วันนี้ทำอะไรพี่แพร
วันนี้เราจะมาลองโลชั่นน้ำหอมในเซเว่น
อ๋อ ปกติที่หนูเข้าไปเนี่ย หนูจะเห็น แต่พวก skincare กับ
ใน shelf skincare คือแบบเยอะมากของเยอะมากครีมซองเยอะมาก
ใช่ ใช่ แม่งทุกยี่ห้อมีตั้งแต่หัวจรดเท้าไปเลยอะเออ
ใช่ ปกติเราจะเห็นแบบเป็นขวดใหญ่แบบ
ใช่ใช่
น้อยนะที่เราจะเห็นแบบเป็นซองที่พกพาง่ายๆ
อืม อันนี้คือเราคัดตัวแบบตัวฮิตๆกันมาเลยว่ารีวิวแน่นรีวิวเยอะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าอันไหนเป็นยังไง
มาน้ำหอมของเราวันนี้ก็จัดมาตัวฮิตทั้งหมด5ตัวแต่เราอะได้ทดสอบความติดทนแล้วโดยที่แพรทดสอบไป3ซองของติ2 ซอง
อืม อ่าฮะ สองซอง
แต่เราจะมาสรุปความติดทนกันทีหลังเราจะมาพูดถึงเขาเรียกอะไรแต่ละคุณสมบัติของแต่ละตัวว่าแบบมันมีจุดเด่นอะไรกลิ่นยังไงชอบน้ำหอมประเภทไหน
อ่า หนูชอบ
กลิ่นเขาเรียกกลิ่นดีกว่า
อ๋อ ถ้าเป็นกลิ่นน้ำหอมชอบแบบแนวแบบสดชื่น fruity อ่ะชอบ
ส่วนตัวพี่นะพี่ชอบกลิ่นแบบกลิ่นละมุนละมุนอะไม่แรงเกินอะไม่หวานนะแต่ก็แบบ
อ่ะฮะ สายหวานอย่างนี้เหรอ แป้งเด็กอะไรอย่างนี้แนวนี้ได้ไหม
ชอบมัน feel เหมือนแป้งเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เรามาเริ่มที่ตัวแรกก็คือตัวนี้เลยค่ะนี่ ตัวนี้เป็น Perfume Glow Lotion Sweet Valley เป็นของ BK อันนี้
อ่ะฮะ
ดูดิเขาแบบเขาพูดเรื่องหอมนานติดทนผิวหอมสวยเปล่งประกายสไตล์ฝรั่งเศสออร่าเดี๋ยวมาลองเนื้อกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
เออ อืม
นี่เนื้อ
วิงอ่ะ ขอดมกลิ่นหน่อยนะ
ลองยื่นมาให้ดูหน่อย นี่
เนื้อมันแบบมีความแบบเงาเงาเนาะ มี shimmer ด้วย แล้วก็ไม่เหนียว
กลิ่นมันออกเหมือนเราผู้หญิงใส่หวานๆอย่างเงี้ยนะ
อันนี้อยู่ที่ 40 ml นะจ๊ะ
ตัวต่อไปก็คืออันนี้ Face to Face Charming Blossom Perfume Serum
อ่ะฮะ อืม
นะคะแบบ
เขาบอกว่าเป็นสูตรบำรุงเข้มข้นติดทน
ละมุนอีกแล้ว
ชุ่มชื้น ผิวนุ่มลื่นเรียบเนียน
โอ้ยนี่ซึมง่ายมากดู
แต่ว่าแบบมันจะต้องแบบ โอ
ซึมเลยอ่ะ
้
กลิ่นแบบเบาๆ
ใช่กลิ่นไม่เท่าตัวนี้ อันนี้ปริมาณอยู่ที่ 40 ml เหมือนกัน
ตัวนี้ AR Perfume Body Lotion ตัวนี้ชอบสีซองเขามาก
มีความเป็นโฮโลแกรม วิบวับวิบวับนี้
ไม่ดูสีเนื้อเขาอะสวยน่ากลัว
โห
โอเคเนื้อเป็นอย่างนี้
เขาเป็นเนื้อโลชั่นมันก็เลยค่อนข้างที่จะหนักกว่าตัวเซรั่มเมื่อกี้ก็เลยเห็นแล้ว
อ๋อใช่
<laughs> อาจจะตกใจนิดนึง
เขามีสีฟ้าสีชมพูแต่สี่ฟ้าเขาจะเคลมว่าเป็นกลิ่นแป้งเด็กแต่สีชมพูเขาจะเคลมว่าเป็นกลิ่นแบบกลิ่นเหมือนโคเอ
ใช อืม แต่อันเนี้ยคือทาแล้วอะได้กลิ่นชัดมากว่ามันจะเป็นเหมือนกลิ่นแป้งจริงๆเลย
ชัดไหมชัดไหมเนี่ยชัดไหมชัด
ชัด <laughs> แนะนำค่อนข้างทาค่อนข้างเร็วนิดนึงนะคะ
ชัดไหม ชัดไหม
เพราะว่าน้องค่อนข้างตกร่อง
ชัดไหมชัดแนะนำว่า ให้ทาหลังอาบน้ำโดยทันทีให้ผิวมันยังแบบหมาดๆใช่
อ๋อมีความชุ่มอยู่
ถ้าผิวแห้งๆก็จะเป็นอย่างนี้
ก็ไม่รอดนะแม่
มันก็ไม่ได้ว่าเขาก็คือแบบเป็นตัวที่แบบเราอาจจะเป็นคนผิวแห้ง
ก็แบบ เราไม่บำรุงเหรอ <laughs> จุฬาเฮิร์บ Watermelon BB Lotion
อุ้ยนี่มี SPF ด้วย
ใช่ มี SPF 30 PA 3บวกนะจ๊ะ
เฮ้ยอันนี้เขาแบรนด์นี้รู้สึกมันจะเด่นเรื่องดีๆมาลองว่า
BB Body Lotion
จะ รอดไหม เฮ้ยทำไมทาน้อยอ่ะบีบน้อยอ่ะ
นี่เนื้อของเขาจะเป็นอย่างนี้จ้ะ อันนี้เดี๋ยวมาดูว่ารอดไหม <laughs> หรือว่าจะเป็นแบบอีซองนี้อู้สีบีบมานิดเดียวเองนะ เกลี่ยยังไม่หมดเลยแต่ตอนเนี้ย
ตัวนี้มันน่าจะเหมือนปรับผิวให้ขาวระดับหนึ่งอ่ะ
ขาว ขาวขึ้นแต่ว่าผิวสีอะมันไม่ได้เป็นผิวแบบผิวขาวนึกออกปะพอทาออกไปแล้วมันก็ออกอมเทาหน่อย พี่แพรลองทาดิแล้วเอามาให้ดมดิว่ามัน
อันนี้ยังไม่เอาอีกเหรอยังไม่ขาวอีกเหรอไม่แต่ว่ามันดมยังไงสิ
ทำไม พอทาไปแล้วมันแบบตอนดมก่อนทา มันมีกลิ่น
ตอนดมก่อนทา
ตอนดมก่อนทามันมีกลิ่นแต่พอทาลงไปแล้วอะกลิ่นหายไปแล้ว
ตอน
หรือว่าตัวเรามัน เหม็น <laughs> ตัวเรามันไม่ไหว
โลชั่นเอาไม่อยู่เหรอ
โลชั่นมันเอาไม่อยู่
แล้วมันก็มีกลิ่นนะแต่กลิ่นแบบจางจาง
ซึ่งเมื่อกี้บีบไปเยอะมากเลยนะแล้วเกลี่ยไปอะ ไม่มีกลิ่นเลยจ้ะหายไปแล้ว มูนอาเฮาส์ White Perfume Lotion Secret Love
เฮ้ย ลองซิ
เนื้อเขาเป็นเนื้อโลชั่นแล้วก็มีสีขาวแบบนี้
เป็นไงบ้างความรู้สึกเราตอนนี้สีหล่อ
แต่หนูอยากจะบอกว่าตัวเนี้ยคือหนูแอบเห็นรีวิวมามันเป็นตัวแรกๆเลยนะที่ทำโลชั่นน้ำหอมอ่ะ เฮ้ยเนื้อดีเนื้อเกลี่ยง่ายชุ่มชื้น
เฮ้ยมันเกลี่ยง่ายมากเลยไม่เหมือนแบบอันที่ของพี่คือแบบเกลี่ยยากคือผิวแห้งนี่คือจบเลยจริงๆเฮ้ยดี
แล้ว นี่ดู ฉ่ำจะหายไปแล้วแม่
บอกว่า ผสมผสานการทำงานของคอลลาเจนกลูตาไทโอนและวิตามินซีจากผลคามูคามูทำให้ผิวชุ่มชื้นดูกระจ่างใส ผิวหอม
สารสกัดมาจากเกาหลีนะจ๊ะแม่
อันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ49บาท
ก็คุ้มนะถามว่าแบบ49บาท มันก็ทาได้นานอยู่นะ
เดี๋ยวนี้คือผู้ชายเขาชอบผู้หญิงตัวหอม เราควรแบบ
เราควรสะอาด <laughs> ก่อน
<laughs>
เราควร
เอ้ยเรามาด้วยกัน
คือเราไม่ต้องทำอะไรนะเราไม่ต้องทำอะไรนะ
อาบน้ำ
ใช่อาบน้ำสระผมแล้วทาอีนี่ออกมาคือ
อยู่ได้แล้วไม่ต้องมีน้ำหอมแพงๆเรามีแค่นี้กันเราก็รอดแล้ว
สบายแล้ว ใช่ รอดแล้วสถานะอย่างเราจะไปซื้ออะไรน้ำหอมคนละเป็นพัน <laughs> นี่ตอบโจทย์ปะ49บาทอ่ะได้แล้วจบแล้วอ่ะหลังจากที่เราสรุปตัว กลิ่นแล้วก็เนื้อของครีมไปเรียบร้อยแล้วเรามาดูผลลัพธ์ที่เราเทสกันไว้เมื่อตอนบ่ายว่า มันยังติดทนอยู่ไหม มูนอาฝั่งนี้แล้วก็ทาจุฬาเฮิร์บฝั่งนี้เดี๋ยวมาดมมูนอาก่อน
มุน
อยู่แต่ว่า ไม่ชัดเท่าไหร่
แล้วก็ถือว่าติดทนนะเพราะว่ามันผ่านมา
ใช่
3-4 ชั่วโมงแล้วก็ถือว่าโอเคนะระดับ
ต่างจากฝั่งนี้ที่ ไม่มีกลิ่นแล้ว
ของพี่ฝั่งนี้จะเป็นตัวนี้
ขาวๆแล้ว
ดูจากคราบที่ติดตามลายขน
ยังขาวอยู่ไหม
ตามลายขนยังอยู่
ในอารมณ์นี้ไม่อยู่
ปิดข้อศอกเลย
บิดข้อศอก
ได้กลิ่นปะ
มัน นิดนึงอะจางๆอะ
ไม่ได้กลิ่นความรู้สึกนี่นะว่ามันไม่มีกลิ่นแล้วอะ ตัวต่อไปเป็นตัวนี้ขอลองหน่อยทาตรงนี้
ทาตรงไหน
ได้กลิ่นปะนี่ก็ไม่ได้กลิ่นนี่ไม่ได้กลิ่นเหมือนกัน
<laughs> ไม่ได้กลิ่นแล้ว
นี่ตัวทีนี้ ห้าวนี้ ยังมองเห็นความกลิ่นเดี๋ยวไปดูใต้ใกล้ๆรักแร้คืออ้าวไม่มีกลิ่นพี่ไม่ได้กลิ่นรักแร้
ไม่ <laughs> มี ไม่มีแล้ว
นี่ตรงนี้
อ๋อเหรอ ก็ไม่ค่อยได้กลิ่นแล้วนะ
ทำไมเราได้กลิ่นแบบนิดนึงแบบ
นิดนิดอะกลิ่นแบบปลายๆอะแต่ ของหนูชัดกว่าไหมหรือว่ามันอยู่ขึ้นอยู่ที่คนด้วยวะ
อาจจะใช่นะนี่เห็นไหมยังมีคราบ glitter อยู่เลยตรงนี้
เออแต่ glitter เขายังอยู่นะ ยังมีความวิ้งอยู่นะ
สรุปว่าคือที่เราโดนตรงนี้เราทาตรงนี้
อ้าวเหรอทาข้อศอกเหรอไอ้ข้อพับเหรอ ไม่ได้กลิ่นใช่แต่มีความ
ก็ไม่ได้กลิ่น
glitter อยู่
ถ้าเกิดว่าให้คะแนนเรื่องความติดทนนะสิว่าแบบอันไหนดี
อ่ะฮะ อันดับหนึ่งอันนี้
เอ้ยคิดเหมือนกันเลยว่าตัวนี้
ใช่เพราะหนูรู้สึกว่าทาไปแล้วกลิ่นมันยังอยู่
แล้วนี่คือชอบนี่คือว่ามันชุ่มชื้น
ใช่ใช่เนื้อมันเกลี่ยง่ายมันลื่น
ตัวที่สองดูดิใจเราตรงกันไหม
ก็อันนี้
เอ้ยเหมือนกันเพราะว่าตัวนี้รู้สึกว่า มันก็ยังมีกลิ่นอ่อนๆแต่ว่าตัวเนี้ยชอบอีกอันอย่างคือตรงที่มันมี shimmer มันดูแบบ
ใช่ วิงวิงก็นี่จ้ะ
มันดู glow glow จ้ะ
ไหปลาร้าจ้ะพอเข้าไป
ไหนไฮปลายไหน
ไม่มีอ้วนไม่มีไหปลาร้า
ไปไปข้ามครับแล้วต่อไปก็เป็นตัวที่สามเรื่องความติดทนตัวไหน
หนูว่าอันนี้แหละเรียงไปเงี้ย
ถ้าเป็นตัวนี้ อันนี้ชอบที่เนื้อเซรั่มมันทาง่าย
เออใช่มันจะคล้ายๆกับตัวนี้แต่ว่าความหอมอันนี้หอมกว่า
ต่อไปตัวที่สี่ที่เราให้แรงนี้คืออันนี้ค่ะ
อืม อันนี้ไม่รอดอะสำหรับหนูอะหนูรู้สึกว่ามัน
นี่ก็ มันต้องคิดว่าถ้าคนผิวแห้งไม่ควรใช้อ่ะ
ใช่ มันแบบมันจะทิ้งคราบขาวไว้ด้วยอ่ะ กับเนี่ยกับอันนั้นด้วย
แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นเหมือนเขาเรียกนะปรับสีผิวด้วย
อ๋อ
คิดว่าแบบโดยส่วนตัวนะคิดว่าเรื่องกลิ่นอ่ะมันน่าจะไม่ทน
เพราะว่ามันปรับสีผิวอ่ะฮะ ตัวต่อไป
แล้วก็ตัวนี้
อันนี้เหมือนกัน
เหมือนกันเพราะ มันเรื่องด้วยแบบเป็น BB
อือหือ
แล้วก็แบบมี SPF เรื่องกลิ่นก็คงจะอยู่ไม่นานอยู่แล้ว
อ๋อ มันเป็นกันแดด มันอาจจะไม่ได้ทนขนาดนั้น
ใช่เป็นกันในตัว เพื่อนๆอ่ะมีใครที่แบบใช้ตัวไหนอยู่แล้วบ้างที่เป็นประจำมาแบบแนะนำว่าเอ้ยเม้นมาบอกกันบ้างนะว่าแบบเอ้ยฉันใช้ตัวนี้แล้วฉันชอบฉันไม่เคยใช้ตัวนี้แล้วฉันอยากลองอะไรเงี้ยมาคุยกันบ้าง
อืม
อย่าลืมมากดไลค์ด้วยนะ
ใช่ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราหน่อย เดี๋ยวอันนี้เราแอบทาก่อน
อันนี้อันไหนอ่ะโอ้ยสาวเซ็กซี่
ยังทาไม่ซึมเลย บ๊ายบาย ไปแล้ว